สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยตั้งพระกระยาหารกลางวันถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพระราชทานพระราชวโรกาสให้ในหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยาตลอดจนเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและตั้งพระกระยาหารกลางวันถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนทรงสานสัมพันธไมตรีมาอย่างต่อเนื่องเกิดเป็นความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหลายด้านจีนยกย่องว่าทรงเป็นมิตรที่ดีของจีนทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่าทรงเป็นทูตสันถวไมตรีไทยจีนที่สำคัญยิ่งทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์ในโอกาสครบ เจ็ดสิบ ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับมหามิตรที่มีคุณูปการในการส่งเสริมความเป็นสมัยใหม่แก่จีนการสนับสนุนแลกเปลี่ยนและร่วมมือรวมถึงสันติภาพโลก โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาและเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนจากคณะนักแสดงของสถาบันศิลปะการละครแห่งชาติจีนซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงด้านศิลปะการแสดงงิ้วของจีนการแสดงประกอบด้วยศิลปะงิ้วจีนหลายแขนงและการแสดงทางวัฒนธรรม
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีส่งออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังเทศบาลเมืองหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีส่งออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันที่สองด้วยทรงห่วงใยการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าที่ยังมีแนวโน้มการติดเชื้อและจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างส่งตั้งพระทัยในการรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างถูกต้องตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานด้วยมีพระประสงค์จะให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยในการนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ห้าร้อย โดสแก่ปศุสัตว์จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อนำไปฉีดให้แก่สัตว์กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจากนั้นส่งงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการผ่าตัดทำหมันสุนัขส่งติดตามสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความปลอดภัยสูงสุด การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้เป็นการบูรณาการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานปศุสัตว์เขตสองร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปราจีนบุรีและจิตอาสาจากมณฑลทหารบกที่สิบเก้าในการตรวจสุขภาพอนามัยทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายมีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมจำนวนมากนำสุนัขและแมวมาเข้ารับบริการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันรวมสามร้อยสี่สิบตัว รวมทั้งส่งเสริมความรู้และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกต้องสร้างจิตสำนึกและความรับผิดชอบในการดูแลจัดการสัตว์เลี้ยงของตนเองโดยไม่ทอดทิ้งหรือนำไปปล่อยให้กลายเป็นภาระสังคมก่อนเสด็จกลับส่งเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้ารับเสด็จจำนวนมากซึ่งในอนาคตทีมปศุสัตว์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่ผ่าตัดทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่องเพื่อสนองพระปณิธานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จลงพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นบริเวณหน้าอาคารทรงงานกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีทรงบาตรพระสงฆ์สิบเก้ารูปจากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีและสมุทรปราการเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงรับเป็นประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือ To Be Number One ด้วยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะครบ ยี่สิบสาม ปี มีกรมสุขภาพจิตทำหน้าที่เลขานุการโครงการ To Be Number One ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ในการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจรวมทั้งการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ปัจจุบันเน้นการส่งเสริมให้สมาชิกได้รับบริการและเข้าร่วมกิจกรรมตามแนวทางโครงการอย่างทั่วถึงทั่วประเทศสร้างรูปแบบของคนรุ่นใหม่และสร้างสังคม To Be Number One สมาชิกมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนเกิดความยั่งยืน เวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเสด็จไปยังวัดเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมาพระประธานพระอุโบสถโดยวัดเฉลิมพระเกียรติเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สาม จากนั้นทรงไถ่ชีวิตกระบือเพศเมียจำนวนสี่ตัวซึ่งจะนำไปพระราชทานที่วัดขุนพุ่มจังหวัดพิจิตรทรงไถ่ชีวิตโคเพศเมียจำนวนสี่ตัวซึ่งจะนำไปพระราชทานแก่เกษตรกรจังหวัดชัยภูมิทรงปล่อยไก่พันไข่จำนวนหนึ่งร้อยตัวซึ่งจะนำไปพระราชทานแก่กองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีและทรงปล่อยนกเขาชวาจำนวนเจ็ดสิบห้าตัวซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สาม ต่อจากนั้นทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งกรมประมงถวายเป็นปลาไทยเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาชะโอและปลาเทพาจำนวน สี่แสนเก้าหมื่น ตัว
ผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตาวชิรพัฒน์โสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดแคอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งคณะกรรมการวัดและคณะศิษยานุศิษย์ของพระครูไพศาลธรรมวงศ์เจ้าอาวาสวัดแคร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์สามเณรและสถานปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนเป็นอาคารทรงไทยสองชั้นสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติสุรายเจิมปิดทองผูกผ้าสีชมพูแล้วคล้องพวงมาลัยถือสายสูตรยกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติแล้วเข้าหอสวดมนต์วางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธสิทธิเตชาพินิหารพระพุทธโลกนาถประสาทนรินทมาลัยไพศาลสมานบูชิตพระพุทธมหาสุพรรณมิ่งมงคลพระพุทธรูปสามองค์สามสมัยพระประธานประจำหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติแล้วลงนามบนแผ่นศิลา วัดแคเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายสร้างเมื่อปี สองพันสามสิบสี่ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรีเป็นวัดในสมัยอยุธยาเนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในเสภาขุนช้างขุนแผนสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องจริงที่อยู่ในสมัยอยุธยาราวสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาและยังมีหลักฐานโบราณวัตถุเช่นพระพุทธรูปในวิหารเก่า ในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนมีการกล่าวถึงวัดแคอยู่หลายตอนด้วยเป็นวัดที่ขุนแผนมาเรียนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนกับสมภารคงภายในวัดมีต้นมะขามยักษ์ขนาดเก้าคนโอบหรือวัดโดยรอบประมาณสิบเมตรมีความเชื่อว่าเป็นต้นเดียวกับที่สมภารคงใช้สอนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อให้กับสามเณรแก้วหรือขุนแผน ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้ประทับที่ท่าน้ำวัดแคเพื่อเสวยพระกรยาหารเย็นหลังจากนั้นนิมนต์พระภิกษุกันเจ้าอาวาสวัดแคในขณะนั้นเข้าพระบรมมหาราชวังโดยได้ถวายบริขารมีบาทพัดรองเรือและตู้หนังสือไม้สักปัจจุบันตู้ไม้สักยังคงเก็บรักษาไว้นอกจากนี้ภายในวัดมีโบราณวัตถุศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์และสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรสัญญบัตรพัดยศและพระไตรถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศพระไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิระโพธิวงศ์เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาและหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมโพธิวงศ์ขึ้นเป็นพระราชคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระโพธิวงศ์ศาสนวิเทศธรรมรงวรกิจนิวิตศรีลาจารคุณอดุลสังคหธรรมดิลกสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดไทยพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูปตั้งแต่วันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางนี้ด้วยเป็นพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรจะได้เลื่อนอิสริยะฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสัญญบัตรพัดยศและพระไตรถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะประกอบด้วยพระวิเทศธรรมภรณ์เป็นพระราชวิเทศวชิระเวทีศรีสังฆคุณาภรณ์มหาคณิสรบวรสังฆรามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์สหราชอาณาจักรมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปพระศรีโพธิวิเทศเป็นพระราชโพธิวิเทศวัชรสุธีตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชคณะชั้นราชสถิตณวัดไทยลุมพินีสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปพระวิเทศวชิรญาณเป็นพระราชโพธิวิเทศวัชรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชสาธารณรัฐอินเดียมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปพระครูอุดมโพธิวิเทศวัดพระรามอโยธยาสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชิโรดมพระครูโพธิวชิระวิเทศวัดไทยนวราชรัตนารามเก้าหกศูนย์สาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชิรธาดาพระครูวชิระโพธิวิเทศวัดโพธิโมลีราชบัณฑิตสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชิระสิริ พระมหานิพนธ์ญาณวีโรเปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดลัทธิวันสวนตาหนุ่มสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชรวิสุทธิ์และพระครูสุธรรมทวัชชัยวัดสันโป่งพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโพธิวิเทศวชรสุนทร
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานและเงินช่วยเหลือมอบแก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในพื้นที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ที่โรงจอดอากาศยานฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก กองทัพอากาศ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโดยศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิเชิญถุงยางชีพพระราชทานพร้อมเงินช่วยเหลือไปมอบแก่อูซอซอโซเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในพื้นที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาโดยกองทัพอากาศจะดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานไปยังเมืองมันทะเลและกรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาพร้อมประสานงานกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเพื่อนำไปช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนชาวเมียนมาอย่างเร็วที่สุด มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการมูลนิธิพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพยังได้ให้การสนับสนุนความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยโดยมอบเงินอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็นให้แก่โรงพยาบาลวัดและสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดต่างๆอาทิจังหวัดกรุงเทพมหานครจังหวัดปทุมธานีจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากรวมทั้งสนับสนุนอาหารปรุงสุกพร้อมทานอย่างต่อเนื่องทุกวันแก่เจ้าหน้าที่และทีมอาสากู้ภัยที่ปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตึกถล่มในพื้นที่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครด้วย